พอใจชาแนล ร่วมกับ เจนี่ฟู้ด เสนอ
โอ้
โอ้พอ
มีอยู่แค่นี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ่ายซ่าฮ่าเฮ
เป็นประจำนะครับพบกับผมหยองลูกหยีตลกหน้าตาดีนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีครับท่าน
รับชมได้2ช่องทางนะครับทางพอใจ Channel หรือจะชมทางเน็ตนะครับเข้าไปที่ www.pojaichannel.com นะครับ
ครับผม
หาเพื่อสุขภาพหากับเจนี่ฟู้ดนะครับ
มีคนถามมามากมายแล้วว่าเจนี่ฟู้ดคืออะไร
คืออะไรครับ
ก็คืออาหารเสริมแต่เป็นอาหารเสริมแบบพิเศษนะสามารถบำบัดโรคร้ายได้
อาหารเสริม จริงหรือเปล่าเนี่ย
แปลกเหมือนกันหลายโรคเหมือนกันนะ
หลายโรคเลย
โรคเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจโรคมะเร็งอะไรเงี้ย
ครับ
แม้แต่ไม่อย่างเงี้ย
ฮะ
HIV ก็ฟื้นนะ
ฟื้นเหรอโอ้โหดีมากก็สายันสัญญาเขาลองทานเนี่ยก็เป็นมะเร็งอยู่เนี่ย
สู้ได้ เขาไม่ยอมหรอกเขาไม่เชื่อใคร
เอาละครับถ้าอยากได้เอนไซม์เจนิฟูดนะอยากไปรับประทานก็สั่งช่วงเวลานี้เลยทีมงานหยองลูกหยีนี่ส่งถึงบ้านเลยนะครับ
เบอร์ในช่วงเวลานี้ช่วงนี้ไปนี่เดี๋ยวไปดูอะไรฮาๆกันดีกว่า
ครับ โอ้ยรายการเราหาไว้ก่อนอ่ะแก๊กซ่าฮาเฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ฮ่าฮ่าอ่ะ
แก๊กแรกเขาบอกว่า
หาเกี่ยวกับเหรียญเลยครับเหรียญนี่มีหลายเหรียญ
เหรียญฮะวันนี้ก็หลานชายผมนะฮะไปแข่งดุริยางค์โลกนะ
ครับ ดุริยางค์โลก
ได้รับเหรียญมาไปในนามของโรงเรียนวัดเขมา
โอ้ได้เหรียญทองมาด้วยเนี่ย
ครับ
นะครับนักแบดมินตันของเราก็ที่แคนาดานะฮะก็ได้เหรียญนะครับ
ได้เหรียญเอ้ยมันได้เหรอ
เหรียญเกี่ยวกับชกมวยเขาบอกจะติดต่อไปชกมวย
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรนะฮะคนไทยต้องให้กำลังใจกันนะครับเขาออกมาขอโทษขอโพยแล้วเราต้องสนับสนุนกีฬาของเราด้วย
ให้กำลังใจ ใช่
อ่ะเขาบอกเหรียญเนี่ยลูกเกินเหรียญเข้าไปนะครับ
ลูกกลืนเหรียญ
เหรียญบาทสมัยก่อนเรานี่เป็นเด็กต้องอมไว้ในปากนะ
ใช่กลัวมัน
กลัวคนขโมย
กลัวหาย
กลัวหาย
ไปดูกันลูกกลืนเหรียญ
ครับ
ชีวิตคนเรานี่นะ
อ่ะฮะ
ถ้ารวยอย่างเดียวนะมีความสุขนะ
ใช่
อยากซื้ออะไรอยากได้อะไรโอ้ยวันๆเดินช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยสบายเลยนะ
รออยากรวย
อยากรวย
อยากรวยต้องทำงานเยอะๆ
ก็ใช่อะสิก็ทำมาทุกวันนี้ยังไม่รวยเลย
แต่คนชอบลือกันนะว่าคนรวยส่วนใหญ่จะขี้เหนียว
อ้าวทำไมอ่ะ
หลึงหนึ่งเฟื้องหนึ่งนี่ไม่ให้กระเด็นไปไหน
อ๋อ
นั่นคือคนรวยสมัยเก่า
อ๋อกว่าเขาจะรวยได้เขาต้องขี้เหนียวมาก่อน
แต่คนรวยสมัยใหม่นี่เขาไม่ได้ขี้เหนียวแล้วนก
ยังไงอ่ะ
อะไรจ่ายได้เขาจ่ายอะไรเปย์ได้เขาเปย์
ฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือย
เหมือนเราเนี่ยนี่จะใช้เราใช้
ใช้หนี้เขาก่อนดีกว่าไหม
อย่าพูดงั้นเด็ก
ไปโกรธเหรอ
นี่กำลังจะเล่าเรื่องคนรวยให้ฟัง
อ๋อว่ามา
คนรวยที่ไม่ขี้เหนียวอันไหนเสียได้เขาเสีย
มีเหรอ
มีเด้เท่าแก่ออกเงินกู้มีอยู่คนหนึ่ง
อ๋อ
ลูกน้องมากมายพอเช้ามาต้องไปอยู่สำนักงานเขาแล้ว
เฝ้าเก็บเงิน
คอยเก็บเงินกู้
ทำบัญชี
ลูกน้องก็จะขี่มอเตอร์ไซค์
อ๋อ
ไปเก็บเงินมา
อ๋อ
ระหว่างนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน ลูกน้องเอาโทรศัพท์มายื่นให้
อ้าวทำไมอ่ะ
บอกเฮียครับซอโทรมาจากบ้านครับบอกเรื่องด่วนโอ้
อ๋อ ต้องมีอะไรด่วนแล้ว
เมียโทรมา ก็รับโทรศัพท์เลยผัวก็บอกฮัลโหล เมียบอกที่รักคะ ที่รักคะ มีเรื่องแล้ว
ไม่เอาหน้าได้ไหมหน้าไม่เอาเอาแต่เสียงหน้าไม่ต้อง
ให้มันดูกลมกลืน เมียโทรบอกที่รักคะที่รักคะเป็นเรื่องแล้วค่ะลูกเราลูกเรา
เอาลูกทำไมอ่ะ
ผัวตกใจเลย
เออ
เอ้ามีปัญหาอะไรกับลูกเรา
เออ
บอกได้เลย เมียก็ แบบแหวะ
เราตกใจเหรอเอามั่งคือ
อับอึ้งอับอึ้ง ตกใจไง
พูดไม่ออก
ที่รักค่ะลูกเราค่ะลูกเราค่ะ
อุ้ยเป็นอะไรต้องไปโรงพยาบาลหรือเปล่าเนี่ย
ผัวเริ่มโมโหแล้วนี่ตกลงลูกเราหรือลูกใคร มีปัญหาอะไรก็บอกมาสิ
เออ
กก็อ่วมอยู่ได้
พ่อก็ใจร้อนอยากรู้
เมียพูดเลยที่รักค่ะ ลูกเราอะกลืนเหรียญลงไปในคอค่ะ
อุ้ย
โอ้ แทนที่เจ้าของเงินกู้จะตกใจ
เอ้าเขาไม่ตกใจ
กับพูดปลอบใจเมียไปดิ
บอกว่าไงอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าเมียจ๋า เรามีเงินทองมากมายลูกกลืนไปแค่เหรียญครึ่งเหรียญไม่เป็นอะไรหรอก
อ้าวมันก็ติดคอลูกตายดิ
โอ้ด้วยความขี้เหนียวแต่ไม่ห่วงลูกเลย
โอ้ เล่าวนไปวนมาที่ไหนได้คืนเหรียญ
กลืนเหรียญเหรียญติดคอ
บอกไม่ต้องเสียดายแค่เหรียญเดียวเอง
ครับ
อ่ะเรื่องต่อไปเขาบอกว่านกกระจอกไม่ทันกินน้ำ
นกกระจอกไม่ทันกินน้ำทำไมไม่กินน้ำ
มันไม่รู้สิมันก็ไม่หิวเนี่ยจะบ้าเลย
แต่พี่หยองได้กูหัวโล้นมันนกกระจอกเทศเหมือนกันนะ
มัน ไม่ใช่ นกกระจอกไม่ทันกินน้ำเนี่ยมันสงสัยจะเป็นคำอุปมาอุปไมยอะไรสักอย่าง
จริงเปล่าเกี่ยวกับนกเขาไม่ขันอะไรประมาณนี้ป่ะ
ประมาณ นี้นะไม่ใช่
ไปดูเกี่ยวกับเรื่องนกนะครับ
เกี่ยวกับอะไรไวๆนี่แหละ ไปดูกัน
เขาบอกว่ารักกันคนเราจะเอามาเป็นชีวิตคู่มันก็ต้องดูกันให้แน่นอน
ความจริงเมียเนี่ยมันน่าจะลองใช้ได้ก่อนนะสัก3-4 เดือนนะดีไม่ดีต่อสัญญาว่ากันนะ
จะบ้าแล้วถ้าเกิดใช้ไม่ดีอะ
ใช้ไม่ดีก็คืนไปไง
สินค้าไม่รับคืนค่ะ
โอ้ตายแล้วเวรกรรมประเทศไทยจริง
เนี่ยจะบอกให้ชีวิตคู่มันต้องเลือกให้ดีเหมือนมีอยู่คู่หนึ่งเคยเห็นอยู่นะ
ทำไม
คนเราน่ะผัวเมียเนี่ยคนเราผู้ชายจะเลือกผู้หญิงสักคนต้องดูให้ดีว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือน
จะดูยังไงก็ไม่มีประทับตาบอก
ก็แอบดูตามบ้านที่ข้างบ้านเนี่ยเอ๊ะผู้หญิงบ้านไหนทำกับข้าวเก่งคนนั้นน่ะเป็นแม่บ้านแม่เรือนดี
เพราะถ้ากับข้าวเก่งนี่เป็นแม่บ้านแม่เรือนเลย
อ้าวผู้หญิงเนี่ยทำเขาเรียกเสน่ห์ไปจังหวักมันต้องมีก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปแอบดูลูกสาวคนนี้โอ้โหตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะรักกันมาตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนอยู่เลยชอบมากโอ้ยได้มาเป็นเมียต้องสบายแน่เลยเป็นแม่บ้านแม่เรือนกับข้าวกับปลาก็เก่งเหลือเกินตกลงปรงใจก็แต่งงานกัน
จริง
หลังจากวันแต่งงานคืนแรกเข้าหอเรียบร้อยเสร็จละ รุ่งเช้าหลังจากที่จะคึมปึ๋มกันแล้วเนี่ย
คึมปึ๋มนี่คืออะไรคึมปึ๋ม
ไม่เข้าใจจริงเหรอ
ไม่รู้เลยไอ้คึมปึ๋มไม่เคยได้ยินเนี่ยศัพท์เนี่ย
ฝ่ายหญิงเนี่ยโอ้ยทำตัวเป็นสุภาพสตรีเลยหลังแต่งงานวันแรก
หลังจากคึมปึ๋มกันเนี่ยนะ
ปึ๋มแล้วจะกินปึ๋มเลยตื่นแต่ตี 4เลยค่ะเข้าครัว
จริงดิ
เข้าครัวจะแหมจะต้องแสดงเสน่ห์ไปจังหวะให้สามีรักสามีหลง จะทำกับข้าวเลยโอ้มื้อแรกของเช้าวันนี้จะต้องมีสัก 4-5 อย่างก็เตรียมกับข้าวเลย
อะไรมั่ง
มีข้าวเปลือกช้อนหนึ่ง
ข้าวเปลือก
ข้าวโพดช้อนหนึ่ง
ข้าวโพด
ถั่วช้อนหนึ่งแล้วก็น้ำช้อนหนึ่ง พอจัดกำรับเสร็จก็ขึ้นไปหาสามีเลยที่ห้องนอนที่รักตื่นได้แล้วทานอาหารเช้าเตรียมให้แล้วจ้าโอ้ไปผัว เป็นขี้เกียจยี่หูยี่ตาโอ้ยเช้านี้มื้อแรกต้องอร่อยแน่เลย พอลืมตามาเห็นสำรับกับข้าวอุ้ยช็อตที่คุณ
ช็อตเลยเหรอ
เอาที่รัก
เป็นไง
ช็อตเลยทำไมที่รักทำกับข้าวมาแค่นี้นี่มันอะไรมีแต่ข้าวเปลือกช้อนหนึ่งข้าวโพดช้อนหนึ่งถั่วช้อนหนึ่งน้ำช้อนหนึ่งอะไรมันมีแค่นี้ฝ่ายภรรยาตอบเลย
ตอบว่า
ก็นกกระจอกไม่ทันกินน้ำอย่างคุณเนี่ยก็ต้องกินแค่นี้แหละค่ะ
มาทั้งสองแก๊กเลย
ประชดประชันผัว
พักดื่มเจนี่ฟูดสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาแจกซ่า
เฮ้
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
จะคอยแท้ๆไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ที่หูจะมีที่คอจะ
พอแล้วพอแล้วไม่ไอ้เท่งมาเองเลย <laughs> เอาละครับกลับมาสู่ช่วงแจกซ่า
แจกซ่าฮาเฮ เราต้องรีบแจกนะครับวันนี้เวลาบี้ไล่หลังเข้ามาแล้ว
ครับ ไล่หลังมาขอเตือนซ้ำย้ำเตือนเรื่องกติกาสักนิดหนึ่งนะฮะ
เรื่องอะไร
ท่านใดโทรมาเล่นเกมกับเราและได้ของรางวัลภายในอาทิตย์นี้ขอสงวนสิทธิ์เป็นอาทิตย์หน้านะครับ
ครับ
ส่วนจังหวัดใดถ้าได้วันนี้แล้วก็หมดสิทธิ์เล่นเปลี่ยนจังหวัดอื่นต่อไป
คือเราจะทำสักช่วงหนึ่งอ่ะเพราะว่าอยากจะแจกให้กระจายรางวัลไปทั่วทุกจังหวัด
ครับ เพราะคนโทรเข้ามาเยอะมาก
เยอะมาก
ส่วนจังหวัดใดที่ยังไม่ได้วันนี้ก็โทรได้เรื่อยๆนะครับ
โทรกันเข้ามาโทรกันเข้ามาอัดเข้ามา
ครับไปชมกติกาและของรางวัลกันเลยนะครับ
เชิญ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 10 แผ่นป้าย ภายใน 10 แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ 5 กล่อง กล่องเล็กอีก 5 กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมดแล้วเลือกมาเพียง 3 แผ่นป้าย พิธีกรจะเปิดเฉลยให้ 1 แผ่นป้าย และคุณผู้ชมทายต่ออีก 2 แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง 5 ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่อง มูลค่า 450 บาท พวงกุญแจที่ระลึกจากสโมสรพรีเมียร์ลีกชื่อดัง เสื้อยืดสุดเท่รุ่น Limited Edition จากรายการบ่ายซ่าฮาเฮ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า 2,200 บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาท ขอสงวนสิทธิ์ให้รางวัลละ 1 จังหวัดเท่านั้นนะคะ เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818 ถึง 9
เอาละรับทราบเรียบร้อยแล้วพี่หยอง
ฮะเชิญโทรเข้ามากันได้เลย 026922818 ถึง 9
นะครับโทรเข้ามาเลย
9โทรเข้ามาเลยนะครับ
รักสุขภาพห่วงสุขภาพก็หันมาดื่มเจนี่ฟู้ดกันนะครับ
สอบถามเรื่องเจนี่ฟูดก็
ครับ
0800224545 หรือเบอร์ในช่วงเวลาของพวกเรานะครับ
ครับผม
นะฮะ
สายแรกจังหวัดไหนใครจะโชคดีมายัง ไม่มานะครับยังไม่มาเลยวันนี้มาสายฝนตก
ทำไมช้าอย่างนี้ล่ะ
เดี๋ยวมานะฮะเดี๋ยวมานะฮะโทรเรื่อยๆนะครับบางทีก็โทรสวนกันอาจจะไม่ติดก็ได้
นะ ข้าง ในมีเบอร์มาเปล่ามีเบอร์มาหรือเปล่าไม่ใช่ว่าไปทำอะไรกันหลวมๆเหลมๆนะ
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่อน้องส้มค่ะ
น้องส้ม ชื่อ
ชื่อกาญจนาค่ะ จากจังหวัดจันทบุรีค่ะ
โอ้นี่แฟนคลับแต่แรกเลยเนี่ย
กาญจนา แฟนประจำเล่นเลยเล่นเลยคุณกาญจนาน้องส้ม
น้ องส้มน้องส้มจันทบุรีน้ำท่วมด้วย
น้ำท่วมด้วยเป็นไงน้ำท่วมบ้านเปล่า
ค่ะ ไม่ท่วมท่วมไม่ถึงค่ะ
ดีมากดีมาก
บ้านอยู่บนเขาก็ไม่ท่วมมาดิ <laughs> แผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็กนะฮะ
เล็กนะน้องส้มกาญจนาจังหวัดจันทบุรีอ้าวใหญ่ละส้มเอ้ย
ขอให้เล็ก ใหญ่ซะแล้วกาญจนาจ๋าพรุ่งนี้โทรใหม่นะคะ สายต่อไปมาเลยนะครับ 026922818 ช่วงนี้เป็นช่วงแจกซ่าฮาเฮนะครับ 2โทรกันเข้ามานะครับตอนนี้เปิดใหม่ๆซิงๆหนึ่งสายผ่านไปสายยังไม่มีสายเข้ามาเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้
มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
มงคลครับ
มงคลคุณจาก
โคราชป่ะ
ครับผม
โคราช
ปากช่อง
ครับ
โอเคคุณมงคลเล่นเลย
ปากช่องไม่มาแล้วนอนไม่หลับ
แผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับคุณมงคลแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่นะขอให้ใหญ่เด้อมงคลเด้อยายเอาละ
ปากช่องนี่เขาแน่นอนมากเรื่องการทายนี่อย่างน้อยต้องถูก2ป้ายหรือป้ายหนึ่งแผ่นป้ายสุดท้ายครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
เล็กนะเอาละแล้วแต่ดวง
เล็ก บอกว่าโคราชนี่สุดยอดมากนะฮะ
เดาใจถูกเราก็สับเราไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
แผ่นป้ายรางวัลมีอยู่5แผ่นป้ายเจนี่ฟูด1ถึง5แผ่นป้ายใดครับ
เบอร์4ครับ
เบอร์4เบอร์4
นายพลหรือเปล่านายพล
แต้มอ้าว
โอ้เป็นรางวัลใหญ่ซะด้วยนะฮะ เจนี่ฟูดกล่องเล็กมูลค่า 2,200 บาทรับไปเลยครับคุณมงคลนี่ สายต่อไปมาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
สราวุธครับ
สราวุธเนี่ยจากไหนฮะ
โคราชครับ
โคราชไม่ได้แล้วนะฮะโคราชได้ไปแล้วเมื่อกี้จากปากช่องนะครับ โอ้ยชมกติกาเราด้วยนะ
กติกาใหม่นะฮะช่วงนี้เราจะทำไปสักระยะหนึ่งเพื่อกระจายสินค้าเพื่อจะกระจายรางวัลให้ไปทั่วประเทศนะครับ
ครับคือวันนี้โคราชได้ไปแล้วหมดสิทธิ์เล่นแล้ว
เจริญ
แต่ก็ยังโทรมายังไม่ได้โทรได้เรื่อยๆ
โทรได้เรื่อยๆแล้วแต่
เป็นจังหวัดอื่นแล้วกันนะ
เราอยากจะให้รางวัลอื่นได้
โอ้สราวุธเขาบอกมงคลได้ได้ไง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
สศิธรค่ะ
สศิธรโคราชหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ลพบุรี
จังหวัดตรัง
จังหวัดตรังสศิธรจังหวัดตรัง
โอ้เมื่อก่อนลพบุรีโคราชนะเนี่ยมา
ใช่แต่เสียงแปลกน่าจะเป็นคนจังหวัดคนใต้ใช่ไหมอะ
ค่ะ
คนใต้คนแหล่งใต้ได้ไหมอะ
อะไรนะคะ
แหล่งใต้ได้ไหมอะ
เล่งได้ค่ะ
เล่งได้โอเคเล่นเลยเล่นเลยสถิธรเล่นเลยฮะนี่ เจนี่ฟูดกล่องเล็กครับกล่องแรกแผ่นป้ายแรกแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ เร็วเลยสถิธรพันพื้นดู
กล่องเล็กกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กกล่องใหญ่แผ่นต่อไปอะ
กล่องใหญ่
ใหญ่
ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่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 
ใหญ่ถูกต้องครับสถิธรคิดดีๆแผ่นป้ายสุดท้ายเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็กขอให้เล็ก
ข้อให้เล็กข้อให้เล็ก
เล็กด้วยอ่ะ จังหวัดตรังโชคดีนะฮะโชคดีแล้วฮะแผ่นป้ายรางวัลเหลือ4แผ่นป้ายครับเจนี่ฟูด1 2 3 5แผ่นป้ายใดครับ
เป็นป้ายที่
ที่เท่าไหร่1 2 3
เอา1ค่ะ
1
เอาอยู่ตรงนู้นครับ
ป้ายหนึ่งจะเป็นนายพลหรือเปล่า
นายพลหรือเปล่า
โอ้ โห ทำไมโชคดีอย่างนี้ล่ะ
ครับนายพลของขอนแก่นแจก 2,000 บาทดีใจด้วยนะครับ
เป็นนายพลจริงๆเลยฝากเบอร์ไว้เลยนะฮะวางสายสนิทด้วยฝากเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โห วันนี้รางวัลใหญ่ๆออกไปแล้วนะครับ2รางวัลโอ้เข้ามาได้เรื่อยๆนะฮะรางวัลหมดเราสับแจกกันใหม่นะฮะรายการของเรานะ
ไม่ต้องห่วงนะ
สั่งมาแจกโดยตรง 026922818 นะฮะเบอร์ที่กำลังโชว์อยู่ในขณะนี้นะครับ
จังหวัดตรังกับโคราชหมดสิทธิ์เล่นนะครับวันนี้พอได้ไปแล้ว
ใช่
ได้ไปแล้ว
ได้เป็นจังหวัดอื่นบ้างสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
สิรินันท์ค่ะ
จากที่ไหนครับ
นครปฐม
นครปฐมคุณสิรินันท์นะครับอยู่อำเภออะไรครับ
นครชัยศรีค่ะ
นครชัยศรีนะครับคุณสิรินันท์เล่นเลยนะครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็กนะครับขอให้เล็กนะครับ
ขอให้เล็กใหญ่ครับ
ใหญ่
ไม่ถูกนะฮะไม่ถูก
นครปฐมนะฮะ
พักดื่มเจนี่ฟูดก่อนดีไหม
โอเคเดี๋ยวพักดื่มเจนี่ฟูดสักครู่แล้วกลับมาแจกซ่า
จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
พี่เพราะฝนมันตกทั้งปีไม่หยุดสักทีจะทำยังไงให้น้องได้ปักตะไคร้ได้ปักตะไคร้ให้หน่อยได้ไหมเพราะพี่มีความมั่นใจน้องปักตะไคร้แล้วฝนไม่ตก
พอ
เดี๋ยวไม่ได้แจกกัน
เอาละครับกลับมาสู่ช่วงที่2ของช่วงแจกซ่า
เราทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้กระจายไปทั่วทุกจังหวัดนะฮะเพราะบางจังหวัดนี่มีแบบ
โทรมาลำบาก
เป็นสิบสิบเครื่องเลยกดพร้อมๆกันบางคนเรารับสายแล้วยังไม่คุยกับเราเพราะมัวแต่โทรมัวแต่โทรเราอยากจะให้คนที่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวได้บ้างอ่ะ
ครับผมโอ้
มีไหมแบบนี้พูดจริงๆเหรอ
ครับผม
มีแต่โอ้โหมีแต่
มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
คุณอะไรครับ
เอกชัยครับ
จากจังหวัดไหน
เอกชัยปทุมป่ะ สมุทรปราการ
ครับ
จากไหนฮะ
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการเอกชัยนี่ก็โทรมาบ่อยอ่ะขอให้ได้อ่ะป้ายแรกนะครับนี่
ถูก เอกชัย เล่นเลย เจนิฟูดกล่องเล็ก
อ่ะป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่
ใหญ่เลยนะฮะใหญ่นะเอกชัย
เอกชัย
ใหญ่ไหมใหญ่
ใหญ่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  กล่องใหญ่ป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่นะ
ใหญ่ไหม
แล้วแต่
แม่นด้วยเอกชัย
อ่ะ ป้ายรางวัลเราเจนิฟูด2เจนิฟูด3เจนิฟูด5ป้ายไหนคุณเอกชัย
ไปไหนครับ
เอาป้ายห้าครับ
ป้าย 5เลยพี่
ป้ายห้า ป้ายห้าเป็นอะไรเป็น
ป้าย 5 ป้าย5ป้าย5เป็นเสื้อนะฮะ จากบ่ายซ่าฮาเฮมี2สีสีดำกับสีขาวเอาสีไหนครับ
สีดำครับ
เอาสีดำนะเอาโอเคแล้วจัดส่งให้นะครับ
สีดำ โอเค
จังหวัดสมุทรปราการนะฮะจังหวัดตรังจังหวัดนครราชสีมาถือว่าหมดสิทธิ์เล่นวันนี้นะครับถือว่าได้ของรางวัลแล้ว สายต่อไปสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ชื่อสมหมายจากชลบุรีค่ะ
ชลบุรี
สมหมายชลบุรีนะ
นี่ก็เป็นประ
ค่ะ
จำนะฮะ
หายไปนานเลยสมหมายอ่ะวันนี้ขอให้สมหวังเหมือนสมหมายเลย
โอเคแผ่นป้ายแรก
อ่ะ ไปแล้วครับนี่ เจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะ
ใหญ่นะฮะขอให้ใหญ่ใหญ่ไหม
ขอให้ใหญ่ใหญ่ใหญ่หรือไม่อ้าว
ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่แล้วครับท่าน
ใหญ่และคุณสมหมายป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะขอให้เล็กนะสมหมาย
เล็กนะครับขอให้เล็ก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 
เล็กเปล่าเล็กเปล่าเล็กเล็กเล็กอ้าว
รางวัลจะได้เล็กไปเลย รางวัลจะได้หมดสักที
แล้วครับป้ายรางวัลของเราคุณสมหมายเหลือ2ป้ายเจนิฟูด2เจนิฟูด3ป้ายไหนครับ
ฮะ
เอาสามค่ะ
เอา3 นะ
สามเอาสามสามเลย
3 3 3 3 3 เอาแล้วครับ
สามเป็น
เป็นพวงกุญแจนะฮะโอ้โห เป็นมินิตหมายที่ดีเลยนะฮะ เหลือแต่ของลิเวอร์พูลด้วยแล้ววันนี้ลิเวอร์พูลนะฮะจะมาถึงเมืองไทยนะครับวัน
ฮะ
ทุ่มครึ่งนะฮะจะมาเตะกับชุดซีเกมของไทยวันที่28นะครับอยากได้แบบไหนคุณสมหมายมีสีทองกับ
เอาสีชมพูค่ะ
เอาสีไหนนะ
เอาสี
สีดำ
น้ำเงินไอ้สีทองค่ะ
สีทอง
สีทองนะโอเคสีทองนะจัดส่งให้นะคุณสมหมายครับ ขอบคุณมากนะครับ ไปรางวัลเหลือ1ป้ายไม่ต้องกลัวนะฮะทายถูกเราเข้าใหม่โทรได้เรื่อยๆครับแจกทั้งวันนะฮะโอ้โหตั้งแต่เข้าพรรษามานี่ท่านผู้ชมถูกทุกคนเลย
แจกได้ทั้งวันอ่ะ โอ้ยถ่ายแม่น
ทำบุญกันเยอะ
ถ่ายแม่นขึ้นทำบุญกันเยอะนะฮะ นะฮะยังเหลืออีกหนึ่งป้ายนะฮะ
ปล่อยมาสายไหนใครมาจากไหนยังไง
โทรไม่ติดกันเลยเหรอ
ครับวางสายสนิทด้วยนะท่านที่โทรมาเล่นเกมได้ของรางวัลหรือไม่ได้ก็วางสายสนิท
ว่า ใช่พอวางไม่สนิทปุ๊บสายอื่นจะโทรเข้ายากมากนะฮะ
ครับเพราะเรามี2เบอร์เท่านั้นนะครับ
มี 2เบอร์เท่านั้นนะครับเชิญ
ครับจะให้เบอร์ส่วนตัวไม่ได้เพราะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนครนายกครับ
นี่มาแล้ว
เสียงเหมือนเหยี่ยม
ฮัลโหล
คุณอะไรครับ
อยู่สายชนครับ
สายชนจังหวัดอะไรครับ
นครนายกครับ
งอนยก
นครนายกอ๋อคุณสายชนอ่ะ
เหลือป้ายเดียวถ้าทายถูกก็เอาไปเลยป้ายนี้
ไปแล้วครับนี่เจนี่ฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่นะสายชน
ใหญ่นะฮะขอให้ใหญ่นะครับใหญ่ไหมครับใหญ่
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม้
โอ เป็นกล่องเล็กครับ
โอ้โหไม่ได้นะพี่สายชนขอบคุณมากนะครับวางสายให้สนิทด้วยนะฮะพี่สายชนจากนครนายกนะครับอ่ะโทรเข้ามาได้เรื่อยนะครับ 026922818-9 นะครับรักสุขภาพห่วงสุขภาพก็หันมาดื่มเจนี่ฟู้ดนะครับเจนี่ฟู้ดคืออาหารเสริมนะฮะไปเพิ่มเอนไซม์ในร่างกายเบาหวานความดันปวดข้อปวดเข่าทานนี่หายหมดนะไม่เชื่อสั่งไปทานดูนะครับ
ลองดูฮะ
ครับอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเจนี่ฟู้ดก็โทรหาพี่หยองเบอร์อะไรฮะ
0800224545ดูเบอร์ช่วงในเวลานี้นะครับ
ครับอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับจากจังหวัดไหนครับ
ชื่อบุญทันค่ะ
บุญทัน
บุญทันจากจังหวัดลพบุรี
ค่ะ
โอ้คุณบ้านคนคุณคนบ้านคุณ
อำเภอชัยบาดาล
ค่ะ
นั่นไงคนหนองยายโต๊ะ
ครับน้องจะใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
รู้จักยายลวดไหมยายลวด ยายลวดแม่พี่หยอง
ไม่นายกอดิเรกนายกอดิเรก
เล่นเลยครับ
น้องชายผม
อ่ะป้ายแรกครับนี่เจนี่พุทธกล่องใหญ่นะครับป้ายต่อไปเจนี่พุทธกล่องเล็กหรือเจนี่พุทธกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะฮะใหญ่ใหญ่ขอให้ใหญ่
กล่องใหญ่นะกล่องใหญ่ โอ้ให้ใหญ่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 
ใหญ่นะเอาป่าโธ่คนลพบุรีไม่แม่น
เป็นกล่องเล็กคุณบุญทันว้ายเวลาหมดเลยคุณบุญทันมา <laughs> ป้ายรางวัลก็เหลืออย่างเดียวนี่แหละครับนี่กาแฟนาโนคอฟฟี่นะฮะปรุงสำเร็จมูลค่า450
เป็นกาแฟ เวลาหมดเวลาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการของพวกเราพยายามโทรหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีคนหลายๆคนมีการโทรหลายๆรูปแบบ
ครับ ครับ
มันมีคนเซียนมีคนไม่เซียนนะฮะ
ใช่และขอบคุณเจนี่ฟูดผู้สนับสนุนหลักของเราด้วยนะครับ อ่ะวันนี้ทำไงดีเรา
ว่าผมหยองลูกหยีไปแล้วครับ
เอาผมเชื่อเชิญยิ้มก็ต้องไปด้วยนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
น้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ที่บ้านของพี่เพราะฝนมันตกทั้งปีไม่หยุดสักทีจะทำยังไงให้น้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ให้หน่อยได้ไหมเพราะพี่มีความมั่นใจน้องปักตะไคร้แล้วฝนไม่ตก